ครึ่งเดือนเนี้ยดาวย้ายสี่ตัวน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าจริงๆนะเวลาหลายคนดูดวงอย่างเงี้ยครับไม่อยากทุกท่านไปซีเรียสกับการดูดวงมากจนเกินไปหรือบางคนก็แบบยึดเอาเป็นเป็นสาระของชีวิตอะไรขนาดนั้นหรอกพี่น้องสิงห์เคลียร์กับผมก่อนนะจ๊ะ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 
อืม
อันดับแรกเลยก็คือเสายังเล็งท่าน อย่างต่อเนื่องนะเสาเป็นพิทุบาทอันนี้เคลียร์เลยนะ
อืม
ฉะนั้นเรื่องของความรัก การลงทุน การมีหุ้นเล่นหุ้น ไม่เอา
อืม
เคลียร์นะไอ้พวกเนี้ยไม่คุยกันแล้วนะอันเนี้ยนานใครอยากเจ็บเนื้อเจ็บตัวมึงลุยได้เลยครับ <laughs> เจ๊ง กูบอกเลยใครมีแฟนใครมีครอบครัวมีลูกมีเต้าแต่งงานแล้วอ่ะประคับประคองให้ดีอืมส่วนใครที่ยังไม่มีอย่าเสือกมี ง่ายๆแค่นี้อันนี้เคลียร์เพราะเดี๋ยวศุกร์ทับรักไม่ใช่เดี๋ยวดิทับแล้วศุกร์ทับเสาเล็งโอ้โหเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดเลยศุกร์มาจับเพื่อนฝูงด้วยนะพี่น้องสิงห์ครับดาวเพื่อนฝูงเนี่ย จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แย่ศุกร์ทับรักเนี่ยจริงมันไม่ได้แย่แต่มันแย่ตอนที่ว่าดาวจรคุสตูมันเล็งนางศุกร์กับเสาเป็นเสี้ยวศัตรูทับลัคนาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเพื่อนฝูงที่จะอ่าสิงห์จะดีกี่โมงอ่า
อืม
มึงมึงทนกูหน่อยสิ <laughs> มึงอ่ะถ้ามึงอดใจแล้วอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะมันจะสดชื่นมากเลยที่กูพยายามบิ้วบิ้วบิ้วเหี้ยขัดคอกูเฉยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเออเนี่ยเนี่ยพี่น้องสิงห์เป็นอย่างเงี้ยใจร้อนเหี้ยตามลัคนามัน ดาวธาตุไฟอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ด่าแม่งอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยช่วงเนี้ยเรามันระวังเรื่องของเพื่อนมาแอบชอบหรือแม้กระทั่งเรื่องของคนที่ใกล้ตัวนะอ่าไอ้เหี้ยโชคดีไม่มีเพื่อนโชคดีที่เพื่อนมึงไม่มีมึงเป็นเพื่อนเนี่ยแหละ
อืม อืม
อะไรของมึงเนี่ยอ่านี่จริงๆไอ้ออยเนี่ยมันเป็นพิธีกรด้วยนะ เอามาจัดรายการร่วมแต่พิธีกรที่กูส้นตีนมากแม่งด่ากูทั้งคลิปเลยไอ้เหี้ย
อืม
เออคราวนี้ปรากฏว่าพี่น้องสิงห์ในช่วงระยะเนี่ยโอเคเรื่องหุ้นเรื่องแฟน
อืม
ละไว้ละไว้ไม่เอานะครับคราวนี้พอศุกร์เข้ามาร่วมด้วยเรื่องเพื่อนฝูงสังคมก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เพราะว่าอย่าลืมนะครับต่อให้อ่าถ้าเกิดสมมติว่าจะจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเงินอย่างเงี้ยเนื่องจากดาวการเงินก็เป็นดาวพุธเหมือนกันพุธเองก็ยึกยักในวินาศผมก็ไม่อยากให้ไปใช้เงินอะไรมากมายขนาดนั้นแต่กูรู้ว่าคนเราก็ต้องใช้เงินนะเนาะบางครั้งบางคราวมันไม่ใช้เราจะเอาอะไรแดกกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าอย่าไปใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าพยายามอย่าให้เงินกระเด็นออกจากกระเป๋ามากอ่ะอืมซึ่งซึ่งผมรู้มันยากมันค่อนข้างยากมันมันทำอะไรก็ ลำบากไปหมดเอาละครับพี่น้องสิงห์ข่าวดีอ่ะพอใจได้ยังไงเฮีย จะเล่นอยู่ดีแล้วนะตั้งใจฟังเลยหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหา
<chuckles>
ดาวประจำตัวคือพระอาทิตย์ของมึงเนี่ยตอนนี้มันเป็นวินาศอ่ามันต้องคุยเลยดาวประจำตัวเป็นวินาศมันต้องคุยเลยมาถามไปอะไรช่างแม่งมันหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวประจำตัวเป็นเกษตรในรอบปีดีจะตายห่าตบมือ ดี เปี่ยมล้น เปลี่ยนล้นเปลี่ยนคุณค่ามงลงเลยหา แจ๋วโอกาสได้เจอเรื่องใหม่ๆโอกาสที่จะได้ท้าทายความสามารถตัวเองโอกาสที่ได้โชว์ความมุ่งมั่น ความพยายามยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งลุยยิ่งได้อ่าพอใจยัง ดีการติดต่อโปรเจกต์ต่างๆนะสิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาแล้วแล้วยังไม่ก้าวหน้านะมีหวังได้เห็นก็หลังจากสิบเจ็ดสิงหาไปหนึ่งเดือนเต็มๆดีมากดีมากฉะนั้น สิ่งที่เนี่ยที่กูบอกมึงอดเปรี้ยวไม่กินหวานเพราะอะไรเพราะกูรู้อยู่แล้วตอนนี้บ่นมึงบ่นก็เป็นกระปอย อ่ะมึงบ่นอุบบ่นอิบอยู่แล้วล่ะเพราะอะไรอ่ะก็จะเอาประจำตัวไปวินาศอ่ะครูตัวครูโอ้ยจะตายห่าอยู่แล้วบ่นชิบหายเหี้ยสิงดีกี่โมงสิงดีกี่โมงเหี้ยของมึงอ่ะ เลิกเลิกบอกเลยหลังสิบเจ็ดสิงหาพังงาดเออหนังหุ้มอยู่เนี่ยโอ้โหพุ่งมาอย่างนี้เลยยี่กูบอกเลย นะกระจุยลุยเลยความพยายามไม่ผิดหวังไม่เหนื่อยฟรีผลต่างๆเข้ามาหามึงมึงพยายามมากเท่าไหร่มึงได้เท่านั้นอ่ะเออนะโปรเจกต์ต่างๆแต่ว่าต้องคิดต่อด้วยนะดาวประจำตัวกลับบ้านมันจะไม่ดีได้ยังไงเต็มเปี่ยมมีพลังทำให้เรารู้สึกพี่น้องสิงห์ถามตัวเองดิเนี่ยตอนเนี้ยอาทิตย์กำลังเดินแล้ว กำลังจะเข้าแล้วเนี่ย มึงจะรู้สึกอยากทำอะไรใหม่ๆอ่ะอ่ะพูดมาอ่ะมีพลังอ่ะอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆเฉยเลยเนี่ยขนาดตัวครูอยู่อย่างเงี้ยแต่ใจมันอยากจะทำเนี่ยมันทำไม่ได้เนี่ยอันนี้กูบอกเลยมันติดในตัดติดเทอร์โบดีครับหนึ่งเดือนดีจะตายห่า และหลังจากนั้นเลยพี่หลังจากนั้นมันเป็นยังไงหลังจากโอเคกูรู้แล้วโอเคพระอาทิตย์มันให้คุณกูมากขนาดนี้นี่กูทายขนาดที่ศุกร์กับเสาร์มันเล็งนะไม่มีปัญหาเพราะเราตัวแข็งแรงมันสู้ได้หมดแล้วหลังจากนั้นไปพระอาทิตย์ก็จะเข้าเรื่องการเงินอีก นะโดนราหูเล็งก็ช่างแม่มาสิดีฉะนั้นพี่น้องสิงห์ไม่น่าเป็นปัญหาดาวการงานดาวศุกร์ก็เข้าการเงินด้วยดีคูณสองเลยดีมากพี่น้องสิงห์เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่เรียกว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาหรือแม้กระทั่งหลังจากวันที่ยี่สิบหกสิงหา หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคือดาวย้ายช่วงขึ้นเดือนหลังมึงอะสิงห์คือลัคนาที่แม่งดีชิบหายอ่ะ ตบมือเลย ไอ้เหี้ยพอใจยังไอ้สัตว์พอใจยัง
<chuckles>
<laughs> พอใจแล้วนะไอ้เหี้ยนี่กูพูดกูจับคอแล้วพอใจแล้วนะพอใจแล้วนะเออ
พอใจแล้ว
อ่าอ่ะบ่นมาอีกบ่นมาอีกอ่ะใครบ่นอะไรแบบเอาไหว้ย่อเลยโอ้เจริญพรลุกลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นเถิด
ไหว้ย่อไหว้ย่อ
เออลุกขึ้นเถิด
เขาบอก
ดี
อะไรนะ เรื่องใหม่ ๆ จะมีผัวใหม่เหรอคะจารย์
ความรักไม่ต้องคุย
ความรักหุ้นส่วนอย่าเพิ่ง
เลิกคุย
อย่าเพิ่งยุ่งเลย ห้าม เงียบ อยู่เฉย
พินทุบาทมีหลายตัวนะ
ๆ อืม
อ่าพินทุบาทมีหลายตัวนะพินทุบาทตัวที่ผมมองว่าแม่ง มันไม่ได้หนักแบบซัดให้ตายแต่แม่งซึมลึกคือเสา เสามันเป็นดาวบาปพระเคราะห์หัวหน้าดาวบาปพระเคราะห์ทั้งปวงถ้ามองเป็นตุบาทสมุทรมีราหูมีอังคาร
อืม
อะไรนะ แล้วก็เสาถูกไหม
อืม
เปรียบสามตัวเนี่ยเป็นนักเลงอ่าราหูเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าดาวนะคือยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะราหูเหมือนกุ้ย
อืม
อ่าประมาณแบบโอ้โหขโมยของ
<chuckles>
แอบนู่นแอบนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม อังคารเนี่ย อังคารเนี่ย ผมทำเอง
นักเลงนักเลง
นักเลง
นักเลง
นักเลงเลยแทงเลย
เออ
เสาเนี่ย หัวหน้าไอ้สองตัวนี้
ตอนนี้แม่งคือหัวหน้าองค์กร หัวหน้าองค์กร
หัวหน้าองค์กรนิ่งอังคารใจร้อนอุ้ยไอ้ห่ามึงมึงทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ยยกพวกตีอ่ะอังคาร
อืม
ราหูไม่ตีนะราหูเรื่องของมึงนี่เหี้ยขโมยของดีกว่าไอ้สัตว์ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แต่เสานี่ไม่ใช่เสานี่เฮ้ย มันทำอะไรมาวะ เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะอ่ะสไตล์นี้ฉะนั้น
ครับ สอนไม่เหมือน God Godfather Godfather
อ่ะเฮียดอนคิโอเน่ คราวนี้คราวนี้นึกภาพตามผมนึกภาพตามผมพระอังคารเนี่ยถ้าว่าเป็นเลขไทยเนี่ยนะนึกนึกภาพออกไหมอังคารวาดเลขไทยจะเป็นอย่างนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างนี้ถูกไหมอ่าทำไมเสาเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยอังคารแทนด้วยเลขสามครับอ่าเลขสามเลขไทยจะเป็นอย่างนี้จึ๊บจึ๊บคล้ายๆตัว เอ็ม อ่ะ
อืม
แต่พอเป็นเสาปั๊บเนี่ยเขาถึงบอกว่าเสามีหางลากออกมาคล้ายๆกับอังคารแต่มีหางไงนึกออกไหม
อาใช่
เขาเรียกว่ามีความเป็นนักเลงแต่มีหางจุงเอาไว้ อันนี้กูไม่ได้ชักว่าวนะเนี่ยท่านอันนี้คือท่าจูงกูอ่าก็คือจูงเอาไว้นิ่งแล้วเป็นอังคารที่มีประสบการณ์มาแล้ว
อืม
ผมถึงบอกว่าเลขไทยเนี่ย ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยแม่งไม่ได้เล่นๆนะนะเขาออกแบบมาดีมากผมเคยพูดเรื่องเลขไทยกับโหราศาสตร์เนี่ย เคยพูดไว้ครบทุกตัวเลย ต้องไปขุดขุดดูในไลฟ์สดอันไหนไม่รู้อะเคยเคยพูดจนครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม อ่าเขาถามว่าอะไร
เขาถามสุสุขภาพเป็นไงบ้าง สุขภาพเป็นไงบ้างอาจารย์?
นี่กูพูดถึงลัคนาเฮียอะไรแล้วเนี่ย
สิงห์ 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 สิงห์
อะไรนะสิงห์
สิงห์สิงห์
สิงห์แข็งแรงครับดูดีฮะพระอาทิตย์ดาวกลับบ้านแต่แต่ก่อนจะถึงเนี่ยสิบเนี่ยวันนี้สิบอีกเจ็ดวันเนี่ยสัปดาห์เนี่ยระวังหน่อยเดี๋ยวทิ้งทวนเนี่ยแหละไอตอนที่ ดาวเนี่ยเหมือนนก พอย้ายภพน่ะนกเกาะกิ่งไม้ปุ๊บเข้าภพใหม่เข้าภพใหม่พอมันย้ายภพมันเทคตัวออกไอ้กิ่งไม้จะสั่น
นี่ไงเพื่อนเลย เพื่อนเลยถามว่า มิตรจะเข้ามาหาเยอะไหม มิจฉาชีพนะ
เข้าเข้าเข้ามีเข้ามีเข้าต้องระวังตัวเสาเลงขนาดนี้มีดาวหูเจ้าปัตตนิมรณะนี่ระวังเมียมันโดนหลอกด้วยเฮีย ผัวโดนหลอกเมียโดนหลอกมีมิตรมีเยอะครับดาวพุธวินาศการสื่อสารแบบเชิงลึกครับการสื่อสารที่เชื่อถือไม่ได้มีฮะ แต่ว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาไปรู้เท่าทันเหตุการณ์หมดเลยไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งก็ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ ดีมากๆเลยนะครับนะสดชื่นแต่ว่าห้ามประมาทนะครับ
เขาบอกว่าสุขภาพ
อังคารอังคารย้ายอังคารย้ายเข้าลาภะลาภผมปลายเดือนโดนเกตกระตุ้น มันทายป่วยก็ได้นะผมว่าไม่ผมว่าสุขภาพโอเคแต่ว่าอาจจะเป็นโรคกระปิดกระปอยไปไม่ได้ไม่มีอะไรร้ายแรงขนาดนั้นใครสนใจอยากดูดวงนะฮะส่วนตัวนะฮะก็สามารถทักในส่วนของแชทเพจพันพยากรณ์แต่ทางเรามีแอดมินคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและติดตามผมทั้งสามช่องทางเลยคือแอปแดงแอปฟ้าแล้วก็แอปดำทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมดเลยคือพันพยากรณ์นะจ๊ะ
อืม ครับ ครับ